การสู้รบครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการชี้ชะตาชี้ขาดเลยนะสำหรับเขมรเนี่ยนะครับแต่สำหรับไทยชิวๆนะครับฉะนั้นถ้ามันจะเกิดอีกครั้งหนึ่งผมว่าตอนนี้เขมรทุ่มสุดตัวสัพพะสรรพวุธต่างๆเขาต้องควักมาใช้หมดแน่แต่ที่แน่ๆ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พังไปหลายสิบคันจากการที่มีการต่อสู้เมื่อคราวที่แล้ววันนี้ เขมรถึงแม้ว่าจะใช้ พี เอส แอล ศูนย์สาม ไม่ได้แต่เขาสามารถที่จะงัดอาวุธที่คนไทยไม่เคยรู้แล้วไม่เคยเห็นมาก่อนเขมรไม่เคยเอามาทำการรบมาก่อนเขาบอกว่าอาวุธชนิดนี้มีพลานุภาพที่ ที่สูงมากๆสามารถที่จะป้องกันนะครับเอ่อไอ้ทุ่นระเบิดสามารถที่จะป้องกันกระสุนขนาด สิบสองมิลลิเมตรโอ้โหมาป้องกันขนาดนั้นได้และที่สำคัญอาวุธชนิดนี้เป็นยานพาหนะเคลื่อนที่ที่เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของเขมรแล้วคนเขมรย้ำว่า อาวุธนี่แหละครับที่จะมากำราบไทยให้อยู่หมัด สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับข่าวสารต่างๆก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป๋าด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอาละครับวันนี้เขมรนี่นะครับมีข่าวว่าพยายามที่จะทยอยเอากำลังตัวเองไปไว้ไว้ที่ภูมะเขือเอาไปไว้ที่ปราสาทตาเมืองธมนะครับที่สองเรื่องนี้สองที่นี่จะเป็นจุดทำยุทธหัตถีครั้งสำคัญ แน่นอนครับเขมรเสียหายไปจากคราวที่แล้วเนี่ยมหาศาล ในปีห้าสี่เขมรเสียกำลังพลไปประมาณ หกเจ็ดร้อย นายนะครับแต่พอมาปีหกแปดที่ผ่านมานี่ตายไปเกือบหมื่น ถือว่าสูญเสียหนักมาก รวมถึงการเสียไพร่พลไปแล้วเสียกำลังพลไปแล้วเนี่ยยังเสียในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่โดนเรายิงถล่มนะครับจนราบเป็นหน้ากองมาก็พอสมควร แต่ครั้งนี้ฮุนเซนไม่ยอมเลยครับ ฮุนเซนเขาจะงัดอาวุธอันตรายยิ่งยวดที่สำคัญที่สุดของเขมรออกมาใช้นั่นคืออะไรครับ นั่นคือ บี บี หกสิบ น่าจะน่าจะชื่อ บี บี หกสิบ นะประมาณนั้น นายฮุนเซนมีความมั่นอกมั่นใจมาเพราะว่ามีทีมออกแบบมาจากประเทศเวียดนาม เขามีนักออกแบบมาจากประเทศเวียดนามแล้วนักออกแบบคนนี้ตอนนี้สบายไปแล้วครับฮุนเซนมอบรถยนต์ให้คันหนึ่งมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทและยังมอบบ้านพักตากอากาศแถวแถวสีหนุวิวให้อีกหลังหนึ่งในฐานะสร้างรถนะครับเครื่องจักรสังหาร บี บี หกสิบ ให้กับทางการเขมรเพื่อเอามากำราบไทยเอามาต่อกรกับไทยรอบนี้แน่นอนครับมีจำนวนอยู่ประมาณหลายคันนะประมาณ ห้าหกสิบ คันได้ เป็นรถหุ้มเกาะรถยานเกาะชนิดที่เรียกว่าคนที่ออกแบบคนที่ผลิตนี้นะครับ เป็นคนเวียดนามส่วนจะไปผลิตที่ไหนสถานที่ตั้งการผลิตอยู่ในประเทศเขมรไหมแล้วสองพ่อลูกนี้เป็นใครเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้กันนะครับลองดูครับว่าตกลงแล้ว บี บี หกสิบ มันน่ากลัวขนาดนั้นจริงเลยเหรอ เอาละครับคลิปนี้ดีถ้ามีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนก็สามารถจะสแกน คิว อาร์ Code หรือซื้อปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับไว้พบกันใหม่คืนนี้สองทุ่มสวัสดีครับ เสียงไม่ค่อยมีแล้ว
บี บี หกสิบ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโอ้โหเป็นไงกันบ้างเคยเห็นกันที่ไหนไหมผมคนนึงแหละไม่เคยเห็นยานเกราะรูปร่างหน้าตาแบบนี้มาก่อนยกเว้นใกล้เคียงสุดเนี่ยก็คล้ายๆกับรถหุ้มเกราะรุ่นหนึ่งของกาหน้าที่เขาประดิษฐ์กันมาเองหน้าตาเป็นแบบนี้เลยคล้ายๆกันเลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเจ้า บี บี หกสิบ นี้กันจากที่ทุกคนเห็นรูปเนี่ยไม่ต้องเป็นเซียนทหารหรือผู้ที่มีความรู้เรื่องกองทัพยุทโธปกรณ์ก็น่าจะเดาออกว่าไอยานเกราะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นยานเกราะที่มีมาตรฐานผลิตออกมาจากโรงงานใหญ่อะไรเลยมันดูเหมือนกับอะไรที่ถูกสร้างขึ้นมาในโรงรถหลังบ้านซึ่งก็ถูกต้องเลยนะครับยานเกราะ บี บี หกสิบ เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยชาวนาธรรมดาธรรมดาสองคนพ่อลูกเท่านั้นเองซึ่งก่อนที่เราจะพูดถึงที่มาของชาวนาสองคนนั้นและตัวยานเกราะ บี บี หกสิบ เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไอข้อมูลของตัวยานเกราะนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหายากมากๆเลยในอินเทอร์เน็ตมีอยู่น้อยมากๆเพราะฉะนั้นสเปคหรือรายละเอียดภายในของยานเกราะรุ่นนี้เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถให้ได้มากสักเท่าไหร่นะครับผมจะเป็นการวิเคราะห์จากรูปลักษณ์ภายนอกมันเท่านั้นก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับผู้ให้กำเนิดยานเกราะรุ่นนี้กันก่อนผู้สร้างนะครับผมเจ้ายานเกราะรุ่นนี้เนี่ยเป็นสองพ่อลูกชาวเวียดนามนะไม่ใช่ชาวกัมพูชาแต่เป็นชาวเวียดนามที่ย้ายมาอาศัยอยู่ในประเทศกัมพูชาเป็นพ่อลูกนะครับผมตระกูลตรันกวกเขาเนี่ยเป็นนักประดิษฐ์นะครับผมชาวเวียดนามที่เป็นนักประดิษฐ์ไทยบ้านเลยนะครับผมก็คือไม่ได้เรียนจบวิศวะไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นนักวิจัยอะไรทั้งนั้นพวกเขาเนี่ยเป็นชาวนาที่มีความคุ้นเคยความคุ้นชินกับการซ่อมยานพาหนะประเภทแทรกเตอร์จากข้อมูลที่หามาเนี่ยนะครับผมเดิมทีเนี่ยพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในเวียดนามเนี่ยแหละและพวกเขาเนี่ยก็พยายามนะครับผมจะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆทางการทหารขึ้นมาอย่างพวกรถหุ้มเกราะเรือดำน้ำนะครับผมหรือแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์เพื่อจะเอามาเสนอนะครับผมให้กับกองทัพเวียดนามในการผลิตแต่ทางเวียดนามเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกเขามากสักเท่าไหร่ทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจในการย้ายเข้ามาอยู่ในกัมพูชาและเสนอตัวในการรับเหมานะครับผมซ่อมแซมรถหุ้มเกราะ บี อาร์ ดี เอ็ม สอง ให้กับกัมพูชาซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้เรียนรู้นะครับผมรายละเอียดชิ้นส่วนของเจ้ายานเกราะ บี อาร์ ดี เอ็ม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในยานเกราะที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากสักเท่าไหร่มันก็คือรถหุ้มเกราะสี่ล้อติดปืนกลธรรมดาเนี่ยแหละซึ่งพอได้โนว์ฮาวตรงนี้มาเนี่ยพวกเขาก็เลยได้ทำการสร้างรถหุ้มเกราะขึ้นมาเองนั่นก็คือที่มาของเจ้า บี บี หกสิบ นั่นแหละครับท่านผู้ชมซึ่งเรารู้อะไรจากเจ้า บี บี หกสิบ บ้างข้อมูลที่เราหามาได้เนี่ยเขาโม้ว่าสเปคของมันเนี่ยมีความคล่องตัวพอที่จะเคลื่อนที่ผ่านข้ามหนองน้ำทุ่งนาป่าดงดิบและภูเขาได้มันมีตัวถังแบบ V นะครับผมหรือ V Hull ซึ่งนั่นเนี่ยจะสามารถต้านทานระเบิดแสวงเครื่องนอกจากนั้นเนี่ยเกราะของพวกมันเนี่ยยังหนามากพอที่จะกันกระสุนปืนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรได้อีกด้วยและก็มีป้อมปืนอัตโนมัตินะครับผมพร้อมกับจุดติดตั้งปืนกลมามากถึงสามจุดอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่หามาได้จาก Google แล้วถ้ามาถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสเปคแบบไหนกันแน่เนี่ยเท่าที่เรารู้เนี่ยนะครับผมเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยก็คืออาวุธจากที่ดูๆแล้วเนี่ยนะครับป้อมปืนเนี่ยไม่น่าจะเป็นป้อมอัตโนมัตินะครับผมน่าจะเป็นป้อมที่หมุนนะครับผมควบคุมด้วยคนที่มีการติดตั้งนะครับผมปืนกลหนักซึ่งจากรูปเนี่ยน่าจะเป็นนะครับผมปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรรุ่นดุชกาหรือ ดี เอส เอช เค นั่นเองส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับผมจะเป็น port ที่มีเกราะเหล็กนะครับผมที่น่าจะสามารถติดตั้งปืนกลเบารุ่นต่างๆได้ สอง จุดเกราะเนี่ยที่เขามองว่ากันการโจมตีกระสุนขนาด สิบสองจุดเจ็ด ได้เนี่ยก็น่าจะไม่เป็นความจริงเพราะวัสดุที่มันถูกเอามาใช้เนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยมันเป็นแผ่นเหล็กธรรมดาพวก steel sheet ที่มีความหนาไม่มากสักเท่าไหร่เพราะดูจากขั้นตอนที่มันถูกเอามาประกอบเนี่ยนะครับการสร้างมันขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นการหล่อเหล็กแบบ cast iron ซึ่งถ้าใช้วิธีนั้นเนี่ยเหล็กเนี่ยอาจจะมีความหนานะครับผมและมีความแข็งมากพอจะกันกระสุนของปืนกลหนักได้และก็ไม่ใช่การนะครับผมเอาแผ่นเหล็กมา bolt screw ติดกับตัวของตัวรถอีกทีแต่มันเป็นการนะครับผมออกเชื่อมแผ่นเหล็กเหล่านั้นเนี่ยเป็นลำตัวของรถเลยเพื่อให้เป็นการเรียบง่ายต่อการใช้งานและการผลิตเพราะถ้าดูจากนะครับผมโรงงานที่มันถูกผลิตแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีมาตรฐานครับผมของเครื่องจักรหรืออุตสาหกรรมหนักเลยมันเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาในเวิร์กช็อปโรงรถธรรมดาธรรมดาที่ก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่ซับซ้อนเลยการผลิตเนี่ยน่าจะมีความคล้ายคลึงกับพวกรถหุ้มเกราะของพวกกลุ่มติดอาวุธที่ใช้งานกันในตะวันออกกลางอย่างในยุคไอซิสเนี่ยก็มักจะมีการเอาแผ่นเหล็กเหล่านี้เนี่ยมาเชื่อมนะครับผมติดกับรถกระบะธรรมดาธรรมดาลักษณะเนี่ยคล้ายกันมากเลยในส่วนของแชสซีนะครับผมช่วงล่างกับล้อเนี่ยอันนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจแต่คาดว่านะครับจะเป็นการเอาช่วงล่างของยานเกราะอีกรุ่นหนึ่งอย่าง บี ที อาร์ หกสิบ มาดัดแปลงนะครับผมในการถอดล้อออกคู่หนึ่งเพราะ บี ที อาร์ หกสิบ เนี่ยนะครับผมมีล้ออยู่ทั้งหมดแปดล้อแต่เจ้ายานเกราะ บี บี หกสิบ เนี่ยนะครับผมเอาออกไปสองเหลือแค่หกเป็นล้อคู่หน้าสองนะครับผมที่น่าจะทำหน้าที่เป็นล้อเพลาบังคับและคู่หลังอีกสี่นะครับผมที่น่าจะทำหน้าที่เป็นล้อขับเคลื่อนเพราะดูแล้วเนี่ยนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยน่าจะอยู่ตรงกลางเพราะต้องเหลือที่ด้านหลังนะครับผมในการลำเลียงทหารด้วยซึ่งจำนวนเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผมเพราะมันก็ไม่ได้มีภาพภายในออกมาให้เราได้เห็นแต่เท่าที่รู้เนี่ยก็คือด้านหลังเนี่ยนะครับผมสามารถมีทหารไปควบคุมปืนได้สองจุดด้านหน้าเนี่ยก็เป็นที่ของพลขับและผอบอรถนั่นเองเพราะฉะนั้นตีไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามันสามารถลำเลียงทหารได้ห้าคนอาจจะมีบทบาทเนี่ยเป็นรถหุ้มเกราะนะครับผมหรือไม่ก็ยานลำเลียงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงนะครับผมกับยานเกราะรุ่น บี อาร์ ดี เอ็ม แค่อาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับล้อต่างๆเนี่ยก็ใช้ล้อมาตรฐานแบบเดียวกันกับยานเกราะล้อยางที่ทางเขมรใช้เลยซึ่งหลังจากที่นะครับผมพ่อลูกตรันกวกสร้างเจ้ายานเกราะรุ่นนี้เพื่อนำเสนอกองทัพเขมรไปเนี่ยทางเขมรเนี่ยก็ชอบอกชอบใจเจ้ายานเกราะรุ่นนี้เป็นอย่างมากเลยเพราะถึงขนาดที่กษัตริย์ของกัมพูชาเนี่ยนะครับผมกษัตริย์นโรดมศรีหมุนีได้ทำการนะครับผมมอบเหรียญแม่ทัพใหญ่หรือ Grand General Medal ให้กับพ่อลูกคู่นี้และยังได้บ้านพักตากอากาศในกรุงพนมเปญรถยนต์ฮุนไดโซนาต้าสี่ที่นั่งรวมถึงสวนมะม่วงขนาดสิบแปดเฮกตาร์ให้กับพวกเขาเป็นรางวัลในการสร้างยานเกราะรุ่นนี้ออกมาด้วยนะครับซึ่งถ้าถามว่าจำนวนเนี่ยสร้างออกมาเท่าไหร่ผมไม่รู้จริงๆนะครับผมว่าเออยานเกราะที่ไม่ได้มีมาตรฐานแบบนี้เนี่ยจะสามารถสร้างออกมาได้เหมือนกันอีกคันหนึ่งหรือเปล่าในรูปเนี่ยก็ไม่ได้มีรูปถ่ายนะครับผมของเจ้า บี บี หกสิบ มากกว่าหนึ่งคันให้เราเห็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆแต่ในเว็บไซต์ ไอ ไอ เอส เอส ซึ่งก็เป็นสถาบันศึกษาทางยุทธศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือมากๆเนี่ยเขาก็ได้ให้ข้อมูลลงบนบทความ The Military Balance สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็จะพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์และกองทัพต่างๆตัวเลขของ บี บี หกสิบ ที่โผล่มาในบทความนี้เนี่ยนะครับผมก็ระบุว่ามันมีอยู่ด้วยกันหกคันเลยทีเดียวซึ่งความเป็นจริงจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ให้คำตอบไม่ได้นะมันมีกี่คันแต่ก็นั่นแหละครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เรารู้แล้วกันเกี่ยวกับเจ้ายานเกราะ บี บี หกสิบ